อยากลองมานานแล้วค่ะสำหรับบุฟเฟ่ขนมหวานที่ bakeawish คือต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่ขนมหวานที่เราเนี่ยอยากลองทานบุฟเฟ่ของเขามานานมากๆ คือต้องบอกว่านะคะหลายๆคนรู้จัก bakeawish อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นร้านคาเฟ่ที่ มี ขนมหวานหน้าตาหลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็มีธีมคอนเซปต์ที่เหมือน Alice in the Wonderland วันนี้ค่ะเขาเปิดเป็นคาเฟ่เป็นแบบลักษณะของบุฟเฟ่ที่มีของคาวและของหวาน ซึ่งของคาวของเขาเนี่ยมีมากกว่าประมาณ สามสิบ กว่าชนิด รวมไปถึงของหวานนะคะ ที่เป็นพวกของขนมเค้กหรือว่าเป็นมาการองมาการองหรือว่าเค้กอื่นๆ แบบหน้าตาหลากหลายเยอะแยะมากๆ สายที่ชอบกินขนมหวานเนี่ยต้องห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงที่ สามร้อยห้าสิบ บาท และก็ชั่วโมงครึ่งนะคะ ราคาที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเราแล้วนะคะ เราต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ใช่สายของหวานขนาดนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้แบบทานของหวานสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเน้นทานของคาว คือถ้าแบบคนที่สามารถที่ชอบทานของหวานได้แบบจำนวนเยอะๆ หรือว่าเป็นคนที่สายของหวานอยู่แล้วเนี่ยแนะนำมากๆเลยค่ะ bakeawish ดีมากๆ มีของอร่อยหลากหลายมากๆ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ใช่ของสายของหวานและอยากลองไปกินอย่างเงี้ยเราก็ ต้องบอกว่าก็ถือว่าให้ไปลองดีกว่าค่ะ เพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ยก็ก็พอทานได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทานกันดูนะจ๊ะ